ถั่วทองที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไป1กล่องเล็กค่ะ อันนี้ใช้ถั่ว1กิโลค่ะ นึ่งสุกนิ่มดีแล้ว ใส่น้ำมันพืชลงไปครึ่งถ้วย เสร็จแล้วก็ปั่นหยาบๆค่ะ ไม่ต้องถึงกับใส่เครื่องปั่นเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า มันเป็นไส้ขนมที่อยู่ข้างในจ้ะ ไม่ใช่ ขนมลูกชุบ ถ้าขนมลูกชุบน่าจะต้องปั่นละเอียดเพื่อความเนียนในการปั้น แต่อันนี้ปั่นหยาบก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ครึ่งกิโล มันจะหวานพอดีค่ะ สำหรับบ้านเรานะคะ จะไม่หวานมาก มาถึงขั้นตอนการกวนจ้ะ ทุกคน ต้องกวนตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะจ้า เพราะว่าถ้าหยุดมือแล้ว ก้นกระทะมันจะไหม้จ้ะ ถั่วจะไหม้อยู่ข้างล่าง กวนไปสักพักจน น้ำแห้ง ก็จะ เหนียวเหนียวได้ที่จ้ะ ตอนนี้กวนเสร็จได้ที่พอดีแล้วจ้ะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยเอาไปปั้นเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำแป้งจ้ะ การผสมแป้งก็จะมี แป้งตัวนอกแล้วก็แป้งตัวในนะคะ อันนี้คือแป้งตัวนอกก่อนค่ะ จะ ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อม นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ ส่วนผสมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็จะมี สูตรนี้ใช้เป็นนมสดนะคะ ไม่ใช้น้ำ พอใส่ทุกอย่างลงไปในชามผสมแล้ว ก็ทำการนวดแป้งได้เลยจ้ะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งมันแห้งไปก็เติมนมได้ทีละนิดค่ะ เติมไปนวดไป จนได้พอดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกแรปคลุมไว้เพื่อไม่ให้แป้งแห้ง ขั้นตอนต่อมาก็ผสมแป้งชั้นในค่ะ แป้งชั้นในตัวนี้จะมีแต่น้ำมันพืชอย่างเดียวจ้ะ ผสมเสร็จแล้ว มันจะเป็นเนื้อทรายลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อนวดแป้งได้ที่แล้วจะมาทำการตัดแบ่งแป้งชั้นนอกให้ได้10ก้อนเท่าๆกันจ้ะ ก็กะประมาณเอานะคะ ถ้าอันไหนก้อนเล็กไปก็แบ่งมาใส่ ตามด้วยแป้งชั้นใน ก็ตัดให้ได้10ก้อนเหมือนกันค่ะ ก้อนเท่าๆกัน เมื่อแบ่งได้ทุกอย่างเท่าๆกัน 10ก้อนเท่าๆกันแล้ว เราก็จะเอา แป้งชั้นใน ซึ่งเป็นก้อนเล็กกว่ามาใส่ไว้ในแป้งชั้นนอกค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ก็คือการรีดแป้ง รอบแรกก็จะรีดตามแนวยาว อย่างเบาๆมือหนึ่งรอบ แล้วก็ม้วนขึ้นไป หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็จะรีดอีกหนึ่งทีตามแนวยาวค่ะ ขนมของเราจะมีลายสวยหรือไม่สวยก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือการรีดแป้ง มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะของการรีดแป้ง ถ้าเรายิ่งรีดให้ได้ยาวๆ เราจะได้ ม้วนได้ หลายๆรอบ และจะทำให้ ขนมของเรามีลายที่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วจะมาตัดแบ่งให้ได้3ชิ้นเท่าๆกัน เมื่อตัดแบ่งได้แล้วจะมารีดทีละก้อน โดยการรีด จากข้างในออกไปข้างนอกค่ะ เพื่อจะได้ลายของขนมที่สวยงาม พอรีดแป้งได้ที่แล้วก็จะมาห่อไส้จ้ะ ไส้ที่เราปั้นไว้ตั้งแต่ทีแรก ค่อยๆตะล่อมเข้าไปทีละนิดทีละนิด เพื่อไม่ให้ ไส้ มันล้นออกมาค่ะ ถ้าไส้ใหญ่ไปมันก็จะห่อยากนิดนึง ก็กะให้มันพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็จัดแต่งรูปทรงนิดนึง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขนมหนึ่งลูกของเรา ตามด้วยการเข้าเตาอบค่ะ อบประมาณ 15 นาที เสร็จแล้วก็เอาออกมาทาไข่แล้วก็โรยงา ให้สวยงามเพื่อเพิ่มสีสัน ให้น่ากินมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายคือการอบเทียนหอมค่ะ อบเทียนไว้ประมาณ1คืน ถ้าไม่รีบ จะเพิ่มความหอมให้ขนมของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อบเทียนหอมๆ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ